بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته นะครับ ขอความเมตตาปราณีความสุขความจำเริญนะครับได้โปรดประสบกับท่านผู้มีอีมานมีศรัทธาที่รัก นะครับวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องราวของ สิทธิของมุสลิมเหนือมุสลิมนะครับ เป็นตอนที่สองนะครับก็บอกว่า ฮักกุลมุสลิมอาลันมุสลิมคอมซนสิทธิของมุสลิมเหนือมุสลิมเนี่ย ก็มีอยู่5ประการ ประการที่1ก็รัดดุสสลามรับสลามนั่นเองซึ่งเมื่อวานนี้เราก็ได้พูดกันไป เรียนรู้กันไป นะครับ ส่วนวันนี้นะมาต่ออีก ประการที่1รัดดุสสลามรับสลามประการที่2อียาดะตุลมารีดนะครับการเยี่ยมผู้ป่วยนี่เป็นประการที่2เป็นมารยาทเป็นสิทธิ ที่เราจะต้องดูแลซึ่งกันและกัน เห็นไหมครับ พอมองมาอย่างนี้ปั๊บเราก็จะเห็นว่าอันอิสลามเป็นศาสนาที่สมบูรณ์ที่สุดเป็นศาสนาที่สุดยอดที่สุด นะครับไม่ว่าจะทุกเรื่อง พี่น้องของเราเจ็บป่วย สุนัตหรือว่าเป็นสิทธิเลยก็ว่าได้เป็นสิทธิเป็นหน้าที่เลยของเราที่จะต้องไปเยี่ยม ได้ข่าวว่าคนใดป่วยนะครับ ถ้าไม่ลืมจริงๆต้องไปเยี่ยม นะครับการไปเยี่ยมผู้ป่วยเราไปถึงในขณะที่เราไปถึงเนี่ยนะครับเราก็ ให้สลามทักทายนะครับ แล้วก็ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงนะครับป่วยเป็นอะไรอย่างไร นะครับแล้วไม่ลืมนะที่จะต้องไม่ลืมก็คือเอาของไปฝาก ครับอาจจะเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปฝากมันก็จะสร้างความปลื้มปิติยินดีความสุขให้กับผู้ป่วย จริงผู้ป่วยเนี่ยก็กินอะไรไม่ได้หรอกนะครับแต่เวลาเราเอาไปเยี่ยมเนี่ยเขาก็จะมีความสุขขึ้นมาทันที หลังจากนั้นก็ถามสารทุกข์สุขดิบเป็นยังไงบ้าง นะครับเป็นอะไรป่วยเป็นอะไร นะ พอเขาบอกว่าป่วยเป็นนู่นเป็นนี่เราก็บอกชาฟากัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ได้รักษาให้ท่านหายด้วยนะ อัสลุลลอฮ์อาซีมร็อบบิลอาชีน อัสลุลลอฮ์อาซีมร็อบบิลอาร์ชินอาซีมอัยยัชฟีก แล้วก็ดูอา อัสลุลลอฮ์อาซีมโอพระเจ้านะ ร็อบบิลอาซีม นะอัสลุลลอฮ์อาซีมร็อบบุลอาร์ชินอาซีมพระองค์เป็นพระเจ้าแห่งอารัสอันยิ่งใหญ่ ผู้ทรงอันทรงเกียรติ อัยยัชฟีกะขอให้อัลลอฮ์ตะอาลาได้ ให้รักษาท่านให้หายด้วยเถิดเราก็ขอดุอาอย่างนี้7ครั้ง นะอัสลุลลอฮ์อาซีมร็อบบุลอาร์ชินอาซีมอัยยัชฟีกะอัสลุลลอฮ์อาซีมร็อบบุลอาร์ชินอาซีมอัยยัชฟีกะนะครับขอดุอาให้ได้7ครั้งแล้วก็ ขอดุอาให้กับเขา เมื่อขอดุอาแน่นอน อัลลอฮ์อย่างน้อยที่สุดอัลลอฮ์รับไว้แล้วนะครับ รับเอาไว้แล้วก็ให้กับผู้ป่วยนะครับใจหายเมื่อไหร่อย่างไรก็ เป็นแล้วที่พระองค์กำหนดนะครับ หลังจากนั้นเราก็พิจารณา นะครับหลังจากเรา ไปเยี่ยมผู้ป่วยแล้วเราก็พิจารณาถึงผู้ป่วยโอ้ผู้ป่วยนี้ ไปไหนก็ไม่ได้นอนบนเตียง นะจะละหมาดก็ลำบาก ต้องให้ลูกหลานมาอาบน้ำละหมาด แต่ว่าเขาก็อดทนนะครับ ที่จะให้ลูกหลานมาอาบน้ำละหมาดและก็ละหมาดบนเตียง แล้วหันมาดูตัวเรา เราไปได้ทั่วหมดไปได้ทุกทิศทุกทาง นะครับ ทีนี้เราก็มาพิจารณาว่าไอ้ที่เราไปได้ที่โน่นที่นี่เนี่ยอันดับที่หนึ่งขอบคุณอัลลอฮ์ นะครับอัลลอฮ์ผู้ยิ่งใหญ่ให้เราไปโน่นไปนี่ได้เดินได้ จิตใจผูกพันอัลลอฮ์นี่เป็นประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สองต่อมาก็ คิดว่าไอ้ที่เราไปเนี่ย ในฐานะที่อัลลอฮ์ให้เดินได้ให้สามารถไปได้เนี่ย เราตอบแทนหรือแสดงถึงความกตัญญูต่ออัลลอฮ์อย่างไรบ้าง หรือว่าไปเที่ยวที่นู่นนะครับไปเที่ยวที่นี่ไป เสพยาเสพติดนะครับไปดื่มสุราไปเที่ยว ดูหนังฟังเพลง แบบนี้มันถูกไหม โอ้ไม่ถูกแล้วธรรมดาเราเคยไปเที่ยวดูหนังฟังเพลงแต่ตอนนี้เราไม่แล้ว เราเห็นคนป่วยถ้าเกิดเราป่วยเราก็ไปไหนไม่ได้อัลฮัมดุลิลละห์อัลลอฮ์ยังให้เราไปได้ ถ้าเราไปได้ทำไงครับ มีพี่น้องของเราคนไหนมั่งที่มี ความเดือดร้อนนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ เขาเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะแต่ยังไม่ค่อยเข้าใจยังไม่ค่อยรู้ ว่าจะดูแลแกะแพะยังไง นะครับให้ปลอดภัยไม่ให้ตาย นะหรือไม่ให้เจ็บไม่ให้เป็นโรคเราก็ไปแนะนำ นะครับไปแนะนำเขาไปชี้แนะเขา นะครับแล้วก็มีอะไรขาดตกบกพร่องเราก็ช่วยเหลือเขาไป ร้อยครึ่งร้อยนะครับ มันก็เป็นประโยชน์ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับพอเราดูพิจารณาดูคนป่วยแล้วเราก็เกิดความ นะรู้สึกว่าเราอยู่นิ่งๆไม่ได้แล้วเราจะต้องไปทำสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาใช้ ไปทำงานศาสนาไปช่วยเหลือพี่น้องของเรา วัลลอฮุฟีเอานิอับดีมาดามันอับดูฟีเอานิอาคีอัลลอฮ์ อยู่ในการที่จะช่วยเหลือบ่าวตราบที่บ่าวช่วยเหลือคนอื่น นะครับเพราะฉะนั้นการไปเยี่ยมคนป่วยในวันนี้ในบทเรียนของมันมีคุณค่ามากมายนะครับให้เรารู้สึกว่า ถ้าเราป่วยเราไปไหนไม่ได้ นะครับขณะนี้เราไปได้เราควรที่จะทำอะไรเพื่อ แสดงความขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺมากๆแล้วขอดุอาให้เราแข็งแรงที่จะทำงานศาสนาได้ต่อไป ครับวันนี้ก็ขออนุญาตนะครับนำเสนอแต่เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์